สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนนี่แล้วนะคะแอนนี่เองค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้พามาดูรุ่น Cab ค่ะ XL Passport นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างค่ะ มาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่กระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะเป็น ฟอร์ด นะคะ เป็นสีดำตัดขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight ด้านบนนะคะ สาม จุดนะคะ มาที่กันชนค่ะ กันชนด้านหน้านะคะ เป็นกันชนของยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ มีหัวเมกาสีแดงนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ กันแข้งค่ะ ด้านล่างนะคะ เป็นสีดำเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะทำสีแดงสีขาวหรือสีอะไรก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกทำเลยนะคะ แล้วก็มาที่ไฟนะ อันนี้ติดเพิ่มนะคะ เป็นไฟมาสแตงนะคะ วิ่งเป็น สาม step เลยนะคะ พร้อมไฟ daylight ค่ะ แล้วก็ในตาไฟเนี่ยวงแหวนใส่เพิ่มไปเป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ มาที่สกู๊ปนะคะ สกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ โลโก้เขาเป็นรูปแรดนั่นเองนะคะ แรดนี่เน้นเหลือเกินนะคะ มาที่ซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อเป็นแบบ หก นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นแบบมีหมุดนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เพื่อให้เข้ากับแม็กและยางนะคะ มาดูซีรีส์ยางและแม็กกันค่ะ ยางเป็นของฮันคุกนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก แม็กขอบ สิบหก นั่นเอง เป็นแบบลายก้านนะคะ เป็นแบบสีดำด้านนั่นเองนะคะ สวยมากเลยค่ะ มาดูที่ด้านข้างนะคะ สติกเกอร์นะคะ ลูกค้า request มาลายนี้เลยจ้า สวยมากๆเลยนะคะ เป็นคำว่า Ranger ยาวๆมาถึงด้านท้ายของตัวรถเลยนะคะ บันไดข้างค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเลือกได้แบบสวยมากๆนะคะ น่าจะถูกใจลูกค้าพอสมควรค่ะ แล้วก็เบ้ารองมือนะคะ กันรอยนั่นเองนะคะ แล้วก็กันสาดราวหลังคาใส่เพิ่มให้จ้า มาที่ roll bar ด้านหลังนะคะ เป็นของ Outlander ค่ะ สวยมากๆเลย เป็นแบบขายาวนะคะ ใช้งานได้นะคะ มัดของได้ใส่ถังใส่อะไรได้หมดเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ แอนใส่ครอบให้เหมือนกันจ้า สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าขอเพิ่มนั่นเองนะคะ ใส่ด้านหลังเพิ่มไปนะคะ แล้วก็ใส่เบ้ามือนะคะ กันรอยนะคะ มีดาบข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็กันชนหลังค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ ทั้งคันนะคะ เป็นของ Hamer ยกเว้น roll bar นั่นเองนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ รุ่น XL Plus Sport นั่นเองนะคะ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าไลนอนนั่นเองนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถรับสายวางสายได้นะคะ สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ จอเป็นจอ แปด นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ติดกันชนเหล็กนะคะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นะคะ สวยมากๆเลย ลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ